ข้อคิดดีๆ กับพลตรีนเรศ จิตรักษ์ เรื่องอาจารย์ดื้อ เรื่องนี้พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ ทองดี สุรเตโช เปรียญธรรม 9 ประโยค ราชบัณฑิต พระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญญบัตร เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ท่านได้รจนาเอาไว้ในหนังสือกิระดังได้สดับมาดังนี้นะครับ ว่าพราหมณ์ในเมืองพาราณสีคนหนึ่งเป็นผู้รู้มนต์วิเศษ ชื่อว่าเวทัพพะ อันว่ามนต์นั้นสามารถบันดาลหาฝนเพชรนิลจินดาให้ตกลงมาได้ พราหมณ์นั้นก็จึงมีฐานะสบาย ตอนหลังก็มีผู้มาขอสมัครเป็นศิษย์เรียนมนต์นั้นด้วย ซึ่งพราหมณ์ก็สอนให้ด้วยความเอ็นดู และก็รับอยู่ในสำนักด้วยกันเหมือนเป็นพ่อลูกกัน วันหนึ่งพราหมณ์กับศิษย์จำเป็นต้องเดินทางไปยังแคว้นอื่นซึ่งอยู่ห่างไกล จึงเตรียมเสบียงไปพร้อมสรรพแล้วก็ออกเดินทางกัน เมื่อเข้าไปในดงกลางทางถูกพวกโจรกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งจับตัวได้ พวกโจรได้ปล่อยศิษย์ไป โดยสั่งให้ไปหาทรัพย์จำนวนหนึ่งมาไถ่ตัวอาจารย์ ทีนี้ก่อนจากกัน ลูกศิษย์ก็ได้กระซิบขอร้องอาจารย์ว่า อาจารย์ครับ อาจารย์อย่าได้ร่ายมนต์เรียกทรัพย์เป็นเด็ดขาดนะครับ พวกมันได้ทรัพย์แล้วมันจะฆ่าอาจารย์เสีย หรือไม่ก็จะพาอาจารย์เร่ร่อนไปในที่ต่างๆ อาจารย์จะลำบากไปตลอดชีวิต รอจนกว่าผมจะกลับมา พร้อมกับเงินทองอยู่ที่บ้าน เมื่อไถ่ตัวได้แล้วเราค่อยกลับไปพร้อมกัน อาจารย์ท่านฟังแล้วก็นิ่งอยู่ พอตกกลางคืน พวกโจรก็มัดมือมัดเท้าอาจารย์อย่างแน่นหนา แล้วก็ปล่อยให้นอนกลิ้งเหมือนหมูอยู่ และคืนนั้นตรงกับวันเพ็ญที่สามารถร่ายมนต์ได้พอดี ตกดึกอาจารย์รู้สึกอึดอัดและก็ปวดร้าวเหมือนกระดูกแตกสลาย ทนไม่ไหว จึงตะโกนเรียกหัวหน้าโจรมาถามว่า ต้องการทรัพย์เท่าไหร่จะหาให้เดี๋ยวนี้ ว่าแล้วก็ร่ายมนต์เวทัพพะ สักครู่ก็มีแก้วแหวนเงินทองแล้วก็เพชรนิลจินดาตกลงมามากมายก่ายกอง พวกโจรต่างดีใจไชโยโห่ร้องกันก้องป่า ถือว่าได้ลาภมหาศาล แต่ก็ไม่ยอมปล่อยให้อาจารย์กลับตามสัญญา จึงพาไปด้วย เพื่อให้เรียกมนต์เรียกทรัพย์ให้อีก อาจารย์ก็จึงต้องไปกับพวกโจร เมื่อเดินทางไปได้ 2-3 วัน ก็ไปพบกลุ่มโจรอีกพวกหนึ่ง เกิดการต่อสู้กันยกใหญ่ โจรพวกแรกสู้โจรพวกหลังไม่ได้ก็จึงถูกจับ โจรกลุ่มแรกจึงบอกกับพวกโจรกลุ่มหลังว่า ขอให้ปล่อยพวกตนไปเถิด เงินทองที่มีอยู่นี่ขอมอบให้ทั้งหมด และคนที่ถูกมัดพามาด้วยนี่เก่งมาก สามารถเรียกเงินทองได้ตามต้องการ ก็ขอยกให้เช่นเดียวกัน โจรกลุ่มหลังได้ยินดังนั้นก็จึงถามอาจารย์ว่าเป็นเช่นนั้นจริงหรือ เมื่ออาจารย์บอกว่าจริง หัวหน้าโจรก็สั่งให้ฆ่าโจรกลุ่มแรกเสียทั้งหมด ด้วยเกรงว่าจะมาดักปล้นภายหลัง แต่ว่าไว้ชีวิตอาจารย์เพียงคนเดียว ผ่านไปได้ 2-3 วัน หัวหน้าโจรก็อยากจะลองวิชาอาจารย์ว่าวิเศษจริงหรือไม่ ก็จึงพูดกับอาจารย์ว่า ท่านบอกว่าท่านมีวิชาเรียกทรัพย์ ให้ตกลงมาจากฟากฟ้าได้ ขอให้ท่านร่ายมนต์เรียกมาเดี๋ยวนี้เถิด ถ้าเรียกได้จริงก็จะปล่อยตัวท่านไป อาจารย์ก็บอกว่า วันนี้เรียกไม่ได้หรอกท่าน มนต์นี้เรียกได้ปีละครั้งเท่านั้น และก็ต้องเป็นวันเพ็ญเดือนนี้ด้วย เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็เรียกมาแล้ว ต้องรอถึงปีหน้าถึงจะเรียกได้อีก หัวหน้าโจรคิดว่าอาจารย์โกหก เพื่อต้องการถ่วงเวลา ทั้งไม่ต้องการพาอาจารย์นี่ไปด้วย เพราะว่าจะเป็นภาระ จึงใช้ดาบคมกริบบั่นคออาจารย์เสีย อาจารย์ผู้เก่งมนต์วิเศษก็พบจุดจบลง เพราะความดื้อไม่เชื่อตามที่ลูกศิษย์ขอร้องนั่นเอง เรื่องนี้ท่านสื่อความได้ว่า ผู้ใหญ่นั้นบางครั้งก็ดื้อรั้นไม่ยอมฟังใคร ยิ่งผู้พูดเป็นเด็กเป็นลูก เป็นหลาน หรือว่าเป็นศิษย์ด้วยแล้วก็ยิ่งไม่ฟังเลย เพราะถือว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน จึงทำให้ผู้ใหญ่ไม่น้อยที่ต้องเพลี่ยงพล้ำหรือผิดพลาดเสียหาย เพราะไม่ยอมฟังคำทัดทานจากเด็กๆ ที่จริงไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็ก ก็สามารถที่จะเป็นคนฉลาด หรือว่ารู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยม รู้เท่าทันเหตุการณ์ มีความคิดความอ่านที่ถูกต้อง มีความถี่ถ้วนรอบคอบได้พอๆ กัน จึงควรฟังกันและกันไว้บ้าง ย่อมจะดีกว่าดื้อรั้นทุรังไม่ฟังเสียงกันด้วยทิฏฐิมานะว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า ผู้ใหญ่ที่อดทนฟังคำทัดทาน ฟังเหตุผล และฟังรายละเอียดจากเด็กที่ฉลาด คิดเป็น และก็ว่องไวได้เนี่ย นับเป็นผู้ใหญ่ที่ชาญฉลาด และย่อมได้รับความเคารพนับถือ ได้รับความเกรงใจ และได้รับความร่วมมือจากเด็กๆ อย่างเต็มที่ ทั้งจะเบาแรงเบาสมองลงได้มาก เพราะได้คนมาช่วยคิดช่วยทำ เพียงตามดูอยู่ห่างๆ ก็เป็นการพอแล้ว